ละครสั้นเรื่องเมื่อฉันเปิดร้านเค้ก ที่นี่มีร้านเค้กใหม่นี่นารีบไปดีกว่า ถึงเราจะเป็นคุณหมอนะแต่ว่าเราก็ยังอยากจะไปเลย ออกแป๊บเดียวไม่เป็นไรหรอก ออกแป๊บเดียวไม่เป็นไรหรอกนะ โอเค รีบไปดีกว่า มาทางนี้เลย เดินไปเรื่อยๆ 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 โอเค โอเค เดินไปเรื่อยๆเลยนะ โอเค ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ มาทางนี้เลย น่าจะใกล้ถึงแล้วนะ นี่ไงถึงแล้ว สวัสดีครับ เอาเค้กหนึ่งที่ครับ ได้เลยจ้ะ นั่งเลยจ้ะ โอเค นั่งที่เลย นั่งที่เลย นั่งตรงนี้แล้วกันนะ นั่งเลยจ้ะคุณหมอ โอเค นั่งตรงนี้เลยใช่ไหม ใช่ โอเค นั่ง ต่อไปแล้วก็ นี่จ้าเค้กที่คุณสั่งใช่ไหมจ๊ะ ใช่ครับ โอเค รอก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวฉันเอาเค้กมาให้ โอเคครับ นี่ไง รอก่อนนะ รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเค้กก็มาแล้ว โอเค เดี๋ยวผมขอนั่งรอแบบชิลๆสบายๆด้วยนะครับ ได้เลยจ้ะ เดี๋ยวเพื่อนผมก็จะมาด้วยนะครับ เพื่อนงั้นเหรอจ๊ะ ใช่ครับ เพื่อนผมกำลังจะมาแล้วครับ ผมรอเพื่อนก่อน โอเค โอเคจ้า ไหนล่ะเค้ก โอเค นั่งเลยจ้า โอเค คนวิดีโอนี้อาจจะไม่เหมือนจริงนะจ๊ะ เพื่อนผมมาแล้วครับ มานั่งด้วยกันจ้า อร่อยมากเลยครับ จริงด้วยจ้า เป็นเค้กที่อร่อยมากเลย คุณหมอจ่ายเงินด้วยจ้ะ โอเคจ้า จ่ายเงินเสร็จแล้วก็ฉันจะไปแล้วนะ โอเค ทีนี้ คุณเสื้อสีส้มน่ะ ก็จ่ายเงินมาด้วยนะจ๊ะ โอเค หนึ่งร้อย จ่ายมาเลยนะจ๊ะ ครับ โอเคเรียบร้อยแล้วใช่ไหม งั้นเราก็ไปกันเลยนะจ๊ะ เออผมอร่อยมากเลยครับ ผมยังไม่อยากกลับ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่ต่อได้เลย โอเคทำไมมือคุณแบบนั้น ผมไปแล้วนะครับ จ้าจ้า งั้นฉันก็ขอตัวกลับก่อนนะ โอเคจ้ะคุณหมอฉันจะรีบกลับไปทำงานแล้วแหละ โอเค เป็นร้านเค้กที่ก็ขายดีอยู่นะ ต่อไปจะมีใครมาอีก นี่พี่พาพาพี่มาเฟืองพาหนูมาไหนเอ้ที่ไหนนี่มะนาวมีร้านเค้กเปิดใหม่นะ ของพี่ว่าของพี่ sarisa ว้าว เอาเค้กหน่อยค่ะ จ้า เดี๋ยวพี่กำลังจะมาเสิร์ฟเค้กนะจ๊ะ โอเค ตอนนี้เค้กมาแล้วนะน้อง พี่เขากินก่อนของพี่มาแล้ว ของหนูก็มาแล้วเหมือนกันค่ะ อร่อยมากเลยจ้า จริงด้วยร้านใหม่นี้ก็อร่อยมากเลย น้องไปไหนอะพี่มาเร็ว พี่มาเร็ว ไปจ่ายเงินกันเถอะ โอเค พี่คะจ่ายเงินด้วยค่ะ จ้าจ้า จ่ายเงิน จ่ายเงินนะจ๊ะ โอเค เมื่อกี้เราได้คิดเงินเรียบร้อยนะคะ เค้กร้านนี้อะ
มาจ้า
เค้กร้านนี้อร่อยมากเลยนะ รีบไปจ่ายเงินดีกว่า เอ่อ คุณแม่คะครับคิดเงินด้วยครับ จ้า คิดเงิน แล้วไหนเงินเราจะบอกว่ามาคิดเงิน ครับครับครับ ฉันรู้คุณเป็นเจ้าของสวนสนุกจ่ายมาเลยจ้า โอเคครับ ผมกลับก่อนนะครับ จ้าจ้า วันนี้ก็อุดหนุนมีคนมาอุดหนุนเราเยอะมากเลยนะ นี่คือเก้าอี้เสิร์ฟของเราเองนะ ให้เราตัวสูง ถามมาเอาใช่ไหมคะว่าเราจะไปไหน กลับบ้านค่ะ ก็จบกันไปแล้วกับละครสั้นเรื่องเมื่อฉันเป็นคนขายเค้กวันแรก ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง sarisa sakura ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็รวยแล้วนะคะในเกม ขอบคุณค่ะ